มาชมบรรยากาศของการ
นะครับ ไม่ได้ให้จับเองแล้วกัน
แข่งกล่าวสัมโมทนียคาถา
ไม่ให้ใครจับนะ เนี่ยก็ให้นี่นะ
ของโครงการอบรม
หัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นต้องจับ
พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ห้าสิบสามของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยวัดสวนประสิทธิ์
มาจับได้ รูปไหนเอาให้กลุ่มหนึ่งจับกองมหาประกอบจับได้ไหนก็เอาปากกาติ๊กไว้ด้วย
กรุงเทพ มหานคร นะคืนนี้ก็เป็นคืน
มีปากกาไหมเอาใส่
ของการ
ว่าเสร็จแล้วกลุ่มหนึ่ง
แข่งกล่าวสัมโมทนียคาถาเนี่ยนะเป็นบรรยากาศในห้องประชุมตึกเลิศรังสีหรือว่าตึกวิปัสสนา
ได้เลขเท่าไหร่ก็ใส่เลขไว้ตรงนั้น อ่ากลุ่มหนึ่งจับก่อน อ่า อ่า
ของ
เขียนรูปหนึ่ง
โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์
อ่า
ตอนนี้กำลังจะจับฉลาก
เอา เอาเขียนด้วย
จับฉลากของการ
เขียนใส่ตรง กลุ่มนั่นแหละ
กล่าวสัมโม
ตรงเลขหนึ่ง ได้เบอร์ไหนก็เขียนใส่ไว้ อ่าเขียนใส่ไว้ก่อน
กล่าวสัมโมทนียคาถานะ
หัวหน้ากลุ่มก็เริ่มจับจับได้แล้วนะต่อไปกลุ่มที่สอง
หัวหน้า กลุ่มกำลังจับ
จะได้ที่เท่าไหร่
หมายเลข
กลุ่มหนึ่งอาจจะไปเลยสุดท้ายก็ได้
ของการกล่าวสัมโมทนียคาถานะ
จับก่อน นะฮะ อย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่งรู้
อ่าอันนี้ก็
อย่าเพิ่งอ่านให้เขาฟังให้ไปจับนะ
อืม
นะ นั่นนะเขียนให้เขียนไม่ให้บอกให้เขียน
นี่ก็ดูนะดูดู อ่าก็เป็นบรรยากาศนะช่วงค่ำคืนนี้นะช่วงค่ำคืนนี้
อ่าให้เขียนให้เขียน นั่นแหละ ให้เขียนอย่าเพิ่งบอกให้เขียนนะรู้แล้วก็เขียน
ดำเนินรายการโดยพระอาจารย์เลขานะพระอาจารย์การรักขิตธรรมโมเลขานุการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยแล้วก็
อ่าใช้กระดาษให้เขียน อ่าดังนั้นก็ต้องให้ ให้เขียน อย่าเพิ่งรู้ตอนนี้
เลขานุการเจ้าคณะแขวงคลองกลุ่มนะ
นะ ให้จับ
ด้วยผู้
ครบก่อนแล้วค่อยรู้
ดำเนินรายการของการกล่าวสัมโมทนียคาถาของคืนนี้
ยังไม่ครบอย่าเพิ่งรู้ นะจับฉลากนะ จับฉลากตามลำดับนะจะได้ไม่ต้องว่าเอ้ผมเป็นคนกลุ่มหนึ่งก็เสียเปรียบ
อ่านี่กำลัง
เดี๋ยวจะพูดคนแรก
จับฉลากอยู่
พูดคนแรกได้เปรียบ
จับฉลากของการกล่าว
คนแรกได้เปรียบ
สัมโม
เพราะว่า
คืนนี้นะมีสามรางวัลด้วยกัน
มีความมั่นใจแรกนะครับ
สามรางวัลนี่เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานนี่เตรียมมา
เพราะว่า ยังไม่มีใครพูดเลยเราพูดไปก่อน
สามรางวัลหนึ่งสองสามนะ
พูดคนสุดท้ายเนี่ยกลัวว่าเอ๊ะพูดตั้งใจไว้
รางวัลที่จะมามอบให้คืนนี้
โอ้พูดซ้ำกันแล้วเนี่ยก็จะประมาททันที นะครับถ้าพูดครั้งแรกก็ไม่ประมาท นะครับ ออกมานะครับออกมา
ก็ เดี๋ยวดู
ยืนอยู่ตรงนั้นก็
รายการถ่ายทอดสดนะใครอยากดูสดๆก็ดูจาก
ทำความเคารพ พระประธานหนึ่งครั้ง
ของหลวงตาแจ่มบางระจันแล้วก็พระอาจารย์การรักขิตาธรรมโมนะ
พระพุทธรูป หนึ่งครั้งไหว้ หนึ่งครั้ง
ก็จะมีการถ่ายทอดสด
พอถึงนี้ก็ ให้ให้ไหว้
อยู่ช่วงนี้
คณะกรรมการนะครับหนึ่งครั้ง
อันนี้เป็นถ่ายทอดแห้งนะ
นะครับไหว้คณะกรรมการ
เอาแบบ ไม่สดเอาแบบไม่สด
หนึ่งครั้ง
ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู
นะครับ ไหว้คณะกรรมการ นะครับ
อ่า
ออกมายืนนะครับคงจะได้
นี่นะ
เรียบร้อยนะ
อ่านะนี่เป็นบรรยากาศนะ
ครบ